สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับชุมชน Takhiantia ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมือง PATTAYA ระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ขับรถเพียงแค่ สิบห้า นาที ก็ถึงชุมชนแล้วครับ ชุมชน Takhiantia ตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ รายล้อมไปด้วยสวนมะพร้าวกว่า แปดพัน ไร่ คนในชุมชนมีวิถีชีวิตเรียบง่าย และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือการประกอบอาชีพเกี่ยวกับมะพร้าว มีการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น อีกทั้งยังได้พัฒนาชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเรียนรู้และพักผ่อนได้อย่างน่าสนใจ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะณัฐการประกอบธรรมนะคะ อยู่บ้านร้อยเสาชุมชน Takhiantia จังหวัดชลบุรีค่ะ ชุมชนของเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าว ปัจจุบันเนี่ยเราเปิดชุมชนของเราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งใครจะมาเที่ยวก็อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนักนะคะ ก็เราเห็นว่าเรามีสวนมะพร้าวเยอะ แล้วก็มีกลุ่มของเราเนี่ยหลายกลุ่มค่อนข้างมีองค์ความรู้มีความสามารถ ไม่ว่าจะเรื่องทำอาหารทำกิจกรรมและเรื่องการแสดงค่ะ ค่ะสำหรับบ้านร้อยเสาของเราที่นี่นะคะ เป็นบ้านแฝดสองหลังค่ะ แต่ก่อนบ้านของเราไม่ไม่มีถึงร้อยเสา พ่อแม่ทำไร่ทำสวนได้สตังค์มาก็ค่อยๆเพิ่ม คนที่นี่ก็ยังอยู่บนบ้านนี้ไม่ได้ปิดไว้เฉยๆนะคะ บนบ้านเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง ค่ะสำหรับที่บ้านร้อยเสานะคะ ก็จะมีกิจกรรมทำพวงมะโหดหอมย้อมมะพร้าวค่ะ พวงมะโหดเนี่ยเป็นศิลปะพื้นบ้านนะคะ ซึ่งสืบทอดกันมาในชุมชนเรา เราจะให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมาหัดทำพวงมะโหดเพื่อเป็นการสืบสานศิลปะพื้นบ้านของเราไว้ เพื่อใช้การผ่านการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีกัวซารักษาโรคสำหรับกัวซาเนี่ยเป็นศาสตร์จีนโบราณมีมากกว่า ห้าพัน ปีค่ะ แต่ว่าเราที่เราประยุกต์นำมาใช้ในพื้นที่เราเราใช้คู่กับน้ำมันมะพร้าวค่ะ สามารถน้ำมันมะพร้าวมาทาและนวดด้วยกัวซาทำกัวซาเพื่อความงามค่ะ กัวซานี้สามารถช่วยคนที่เป็นตะคริว เป็นนิ้วล็อก เป็นเหน็บชา เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ย ถ้าทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยทุเลาและหายขาดได้เลยค่ะ อาหารท้องถิ่นของ Takhiantia เราก็จะมีแกงไก่กะลาค่ะ น้ำพริกกุ้งสดไข่เค็มค่ะ แล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าวน้ำหอม มีต้มหมูชะมวงนะคะ แล้วก็มีผัดผักสดๆจากหลังบ้านที่เราเก็บมาหลากหลายค่ะ กาแฟมะพร้าวที่เป็น signature เนี่ย เพราะเราเป็นชาวบ้านที่มีมะพร้าวเยอะ มะพร้าวของเราเนี่ยเราจะร่วงลงจากต้นเนี่ยจะขูดคั้นโดยไม่ใส่น้ำเลย แล้วก็เอามาใส่ในกาแฟ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็อร่อยมาก เราทำได้หลายเมนู นอกจากกาแฟมะพร้าวก็จะมีอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวอ่อน ชามะพร้าว ชาเขียวมัทฉะมะพร้าวทำได้ค่ะ ค่ะสำหรับบ้านเก่ากำลังเจือนะคะ ก็จะมีทานเบรกค่ะ จะมีการแสดงนะคะลำตัดลำวงย้อนยุค แล้วก็ลำโชว์ต่างๆ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ชอบของว่างทานของว่าง เมี่ยงดอกบัวหลวงกับแค่ขนมครกทานกับกาแฟค่ะ ปกติเราจะทานกาแฟกันในสวนมะพร้าวค่ะ กับแค่ขนมครกที่นั่นนะคะเราก็จะมีวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านโบราณบ้านเก่านี่เก่าจริงๆค่ะเป็นบ้านกำนันเก่าสมัยก่อนนู้นเครื่องใช้ไม้สอยบนบ้านก็จะสวยงามอนุรักษ์ไว้แบบเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงค่ะจะมีเด็กๆเนี่ยมาทำกิจกรรมที่นั่นแล้วก็มามา เขาเรียกมามาสอนลำไทยอาจารย์เขาได้เป็นสอนพวกลำไทยค่ะก็เพื่อเอาไปแสดงที่ PATTAYA หรือว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างนี้ค่ะ เช่นรำวงย้อนยุคนี่ของเรามีชื่อมากเลยค่ะนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชุมชนเราบางทีเราก็มีลำตัดรำวงเนี่ยไว้ต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ สำหรับสวนฟ้าใสไอโกะนะคะก็จะมีกิจกรรมกลางแจ้งเช่นดิสกอล์ฟค่ะเป็นกิจกรรมของทางต่างประเทศแต่ว่าเอามาเล่นในเมืองไทยซึ่งจะเป็นแห่งแรกใน PATTAYA ด้วยค่ะจะใช้เป็นจานร่อนนะคะ กิจกรรมเหมือนกอล์ฟทุกอย่างแต่ใช้เป็นจานร่อนให้มันลงในตะกร้าค่ะก็นับเป็นแต้มเหมือนกอล์ฟเลยตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยเข้ามาเล่นกันเกือบทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสาโรจน์ โรจน์สกุลพานิชครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนคนรักมะพร้าว Takhiantia ครับเมื่อมาเที่ยว Takhiantia นะครับเราจะเรียกว่ามาเที่ยววิถีมะพร้าวชาว Takhiantia เพราะว่า Takhiantia เรานั้นโดดเด่นเรื่องมะพร้าวครับมันเป็นชุมชนมะพร้าวที่มามาหลายชั่วอายุคนแล้วก็อาจจะเป็นชุมชนมะพร้าวสุดท้ายของชลบุรีอยู่แล้วเราก็เลยจัดการท่องเที่ยวนะครับ ไปดูว่า วิถีชีวิตของชาวบ้าน Takhiantia เกี่ยวกับเรื่องมะพร้าวนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับการท่องเที่ยวของเราเราจะใช้จักรยานครับเป็นพาหนะในการเดินทางเพื่อว่าทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงบ้านเข้าถึงสวนต่างๆได้เส้นทางที่เราไปนะครับเราก็จะไปดูสวนเราจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวสวนที่มีมาแต่รุ่นปู่ย่าตายายเขาทำเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เราก็อาจจะเห็นวิถีชีวิตชาวสวนปัจจุบันเช่นบางวันเราก็จะเจอคนสอยมะพร้าวเราก็จะเห็นวิธีการสอยมะพร้าวของเขาอันนั้นเราเรียกเส้นทางนั้นว่าเส้นทางวิถีมะพร้าวนะครับระยะทางก็ไม่ไกลครับทุกคนปั่นได้นะครับสักสามกิโลเมตรถึงห้ากิโลเมตรแล้วแต่เวลาที่มีอยู่แล้วแต่ความสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เอ่อเป็นบุคคลพิเศษนะครับอาจจะเป็นผู้สูงวัยอาจจะเป็นผู้พิการนะครับก็เราก็มีบริการให้ เราจะมีรถพิเศษนำเที่ยวนะครับ เรียกว่ารถเพื่อคนทั้งมวลนะครับ หรือรถพ่วงถ้าเราจะเที่ยวกันอย่างสนุกสนุก หรือจะผสมกันก็ได้ครับ บางคนขี่จักรยานบางคนก็นั่งรถไป นะครับ นั่นคือเส้นทางวิถีมะพร้าว เอ่อขอเชิญชวนเลยครับ มาเที่ยวแล้วจะรู้สึกว่าจะได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นวิถีชีวิต และที่สำคัญนะครับ มีกาแฟมะพร้าว มีมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็มีเอ่อเราสามารถที่จะทดลองสอยมะพร้าวด้วยตัวเองทำกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวได้อีกหลายอย่างเลยครับ เชิญครับเชิญมาเที่ยว Takhiantia กัน